การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกยังคงรุนแรงและไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ขณะเดียวกันก็มีรายงานเรื่องของการพบสายพันธุ์ใหม่พบการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องสัปดาห์ก่อนก็มีรายงานข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขของอังกฤษที่ระบุว่าพบการติดเชื้อโควิด -19 กลายพันธุ์ชนิดใหม่ที่มาจากประเทศไทยในอังกฤษ 109 รายพร้อมกับระบุว่าสายพันธุ์นี้ถูกพบครั้งแรกในประเทศไทยในผู้เดินทางมาจากอียิปต์ค่ะ สำนักงานสาธารณสุขอังกฤษยืนยันนะคะว่าเขาไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าสายพันธุ์นี้ทำให้โรคนี้มีอาการรุนแรงขึ้นหรือทำให้วัคซีนที่ใช้อยู่ลดประสิทธิภาพลงซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขอังกฤษกำลังทดลองในห้องปฏิบัติการเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับเจ้าสายพันธุ์นี้ให้ดียิ่งขึ้นและนอกจากนี้ก็จะทำการออกติดตามหาตัวผู้ได้รับเชื้อคนอื่นๆและตรวจหาเชื้อเฉพาะกลุ่มเพื่อสกัดการระบาดของสายพันธุ์นี้ด้วย ทันทีที่ข่าวนี้เผยแพร่ออกมาทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญของไทยหลายท่านได้ออกมาแสดงความเห็นค่ะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่ควรจะเรียกว่าสายพันธุ์ไทยถึงแม้จะตรวจพบในประเทศไทยเป็นครั้งแรกแต่พบจากชาวอียิปต์ในสถานกักกันเมื่อรักษาอาการหายดีแล้วจึงกลับประเทศและไม่พบการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์นี้ในประเทศไทยแต่อย่างใดค่ะโดยล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเวียดนามก็พบการกลายพันธุ์ของโควิดที่เป็นลูกผสมกันระหว่างเชื้อกลายพันธุ์ของอินเดียกับสหราชอาณาจักร โดยกระทรวงสาธารณสุขของเวียดนามก็ได้มีการออกแถลงการเกี่ยวกับผลการตรวจลำดับ DNA ของผู้ป่วยโรคโควิด -19 หลายคนในประเทศพบการกลายพันธุ์แบบลูกผสมของเชื้อไวรัสโคโรนากลายพันธุ์จากอินเดียนั่นคือ B1617 กับเชื้อกลายพันธุ์จากสหราชอาณาจักรคือ B117 เราอธิบายได้ง่ายๆก็คือมันเป็นเชื้อสายพันธุ์อินเดียที่มีลักษณะของการกลายพันธุ์ครั้งใหม่ในรูปแบบเดียวกันกับการกลายพันธุ์ของเชื้อสายพันธุ์สหราชอาณาจักรนั่นเองค่ะคุณสมบัติเบื้องต้นของเชื้อดังกล่าวเนี่ยเมื่อวิเคราะห์กันจากการเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการก็ปรากฏว่าสามารถที่จะแพร่กระจายได้เร็วและง่ายกว่าเชื้อที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี่แหละจึงอาจจะเป็นเหตุผลว่าเพราะอะไรเวียดนามถึงพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดภายในระยะเวลาไม่นานเวียดนามเขายังไม่ได้กำหนดชื่อของเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะแต่จะมีการเผยแพร่ข้อมูลในระบบพันธุกรรมสากลต่อไปถึงแม้ว่าการกลายพันธุ์ของไวรัสจะเป็นเรื่องปกติแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือข้อกังวลค่ะว่าการกลายพันธุ์แต่ละครั้งจะมีผลอย่างไรวัคซีนที่มีอยู่จะยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันหรือไม่ สำหรับประเทศไทยของเรา นอกจากวัคซีนซีโนแวคแล้ว บ้านเราก็กำลังจะได้รับวัคซีนซีโนฟาร์มเข้ามาเสริมเพิ่มเติมสำหรับการฉีดป้องกันโควิด -19 ในเวลาไม่นานนัก ซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เตรียมที่จะนำเข้าและจัดจำหน่ายวัคซีนทางเลือกซีโนฟาร์มอีกหนึ่งตัวเลือกวัคซีนสำหรับคนไทยที่สนใจนั่นเองค่ะสำหรับวัคซีนซีโนฟาร์มและซีโนแวคมาจากเมืองจีนเหมือนกัน มีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรบ้างเนี่ย เดี๋ยววันนี้รายการคนหลังข่าวจะนำรายละเอียดมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ คือเริ่มต้นจากซีโนแวคก่อนแล้วกัน ซีโนแวคเขาจะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัคซีนโคโรนาแวคค่ะ ผลิตโดยซีโนแวคไบโอเทค บริษัทเวชภัณฑ์สัญชาติจีน จะเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายอายุที่ฉีดได้เนี่ยช่วงแรกๆ เขาอนุญาตให้ฉีดได้เฉพาะอายุ 18 ปีถึง 59 ปี แต่หลังจากเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 เป็นต้นมา คุณหมอโสภณเมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการการให้วัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาค่ะ ว่าทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติอนุญาตให้ฉีดวัคซีนซิโนแวคในคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป เพื่อที่จะให้คนอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าถึงวัคซีนได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ไม่มีวัคซีนแอสตราเซเนกาสำหรับผู้สูงอายุที่สามารถเข้ารับวัคซีนซีโนแวคได้หรือไม่นั้น ก็อาจจะให้แพทย์พิจารณากันเป็นรายๆไปนะคะสำหรับวัคซีนตัวนี้ก็ต้องฉีด 2 เข็มค่ะ โดยเข็มที่2เนี่ยต้องห่างจากเข็มแรกประมาณ 2-4 สัปดาห์นั่นเองส่วนผลข้างเคียงที่พบ ในประเทศไทยเราจะพบอาการคล้ายกับโรคหลอดเลือดสมอง 6 ราย แต่ก็ไม่สามารถจะระบุได้อย่างชัดเจนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาจากการฉีดวัคซีนจริงหรือไม่ นอกจากนี้ก็ยังพบอาการเล็กๆน้อยๆทั่วไปของผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนทั่วไป เช่น ปวดบริเวณที่ฉีด ผื่นผิวหนัง เหนื่อยล้า ท้องเสีย กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นต้นค่ะ ส่วนประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส สูงอยู่ที่67% ประสิทธิภาพในการลดอาการรุนแรง ถึงชีวิต 85% ประสิทธิภาพในการลดการแพร่เชื้ออันนี้ไม่พบข้อมูลค่ะ ประเทศที่ฉีดจะมี 25 ประเทศ ได้แก่จีน ไทย อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน บราซิล กัมพูชา ชิลี โคลอมเบีย สาธารณรัฐโดมินิกัน เอกวาดอร์ อียิปต์ เอลซัลวาดอร์ ฮ่องกง อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เม็กซิโก ปากีสถาน ปานามา ฟิลิปปินส์ ตูนิเซีย ตุรกี ยูเครน อุรุกวัย ซิมบับเว สถานะการรับรองโดย WHO อยู่ในระหว่างการพิจารณาค่ะ คราวนี้มาดูข้อควรระวังกันบ้าง สามารถฉีดให้กับคนอายุ 18-59 ปีได้อย่างปลอดภัย แต่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป อันนี้ควรให้แพทย์พิจารณาถึงความพร้อมของร่างกายก่อนจะเข้ารับการฉีดวัคซีนซีโนแวคค่ะ นอกจากนี้ทางศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ระบุว่าควรต้องหลีกเลี่ยงในผู้หญิงที่กำลังมีประจำเดือน เพราะอาจจะมีส่วนจากฮอร์โมนได้ ซิโนฟาร์มมาดูรายละเอียดกันบ้างซิโนฟาร์มนี่จะผลิตขึ้นมาโดยบริษัทปักกิ่ง Institute of Biological Product ที่ปักกิ่ง และบริษัทวู่ฮั่น Institute of Biological Product ที่อู่ฮั่น ซึ่งเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายเช่นเดียวกัน อายุที่ฉีดได้คืออายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปค่ะ แต่ WHO ระบุว่ายังไม่พบข้อมูลความปลอดภัยของผู้ที่อายุมากกว่า 60 ปีมากนัก ต้องฉีด 2 เข็ม แล้วเข็มที่ 2 ห่างจากเข็มแรกประมาณ 3-4 สัปดาห์ค่ะ ส่วนผลข้างเคียงที่พบ อันนี้ยังไม่พบผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายอย่างรุนแรง พบเพียงอาการที่พบได้ทั่วไป เช่น ปวดศีรษะอ่อนเพลียบริเวณที่ฉีด คลื่นไส้ มีไข้ ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเป็นต้น ส่วนประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสร้อยละ 78.1 ถึงร้อยละ 79.3 ประสิทธิภาพในการลดอาการรุนแรงถึงชีวิต 100% เต็ม ประสิทธิภาพในการลดการแพร่เชื้ออันนี้ไม่พบข้อมูลค่ะสำหรับประเทศที่ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มจากบริษัทที่อู่ฮั่นมีใช้ที่จีนที่เดียว ส่วนที่ผลิตโดยบริษัทที่ปักกิ่งใช้แล้วใน 42 ประเทศได้แก่จีน อาร์เจนตินา บาฮาเรน บังคลาเทศ เบลารุส รัฐพหุชนแห่งชาติโบลิเวีย บรูไน กัมพูชา แคเมรูน โคโมโรส อียิปต์ อิเควทอเรียลกินี กาบอง กายอานา ฮังการี อิหร่าน อิรัก จอร์แดน คีร์กิสถาน ลาว เลบานอน มัลดีฟ มองโกเลีย มอนเตเนโกร โมร็อกโก โมซัมบิก นามิเบีย เนปาล ไนเจอร์ นอร์ทมาซิโดเนีย ปากีสถาน เปรู คองโก เซเนกัล เซอร์เบีย เซเชล สาธารณรัฐเซียร่าลีโอน โซมาเลีย ศรีลังกา สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สาธารณรัฐเวเนซุเอลา ซิมบับเว สำหรับสถานะการรับรองโดย WHO วัคซีนซีโนฟาร์มที่ผลิตโดยบริษัทจากปักกิ่งได้รับการรับรองจาก WHO โดยได้จดทะเบียนให้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน แต่วัคซีนซีโนฟาร์มที่ผลิตโดยบริษัทในอู่ฮั่นนั้นยังไม่ได้รับการรับรองจาก WHO ค่ะ ส่วนข้อควรระวังยังถือเป็นวัคซีนที่มีข้อมูลหลังเริ่มฉีดให้กับคนทั่วโลกได้น้อยนะคะ เมื่อเทียบกันกับวัคซีนตัวอื่นๆ และยังไม่มีข้อมูลผลของการฉีดวัคซีนแบบผสมกับวัคซีนอื่นๆ นอกจากการเริ่มลองฉีดซิโนฟาร์มกับซิโนแวคในประเทศจีนค่ะ สำหรับประเด็นผู้หญิงที่ใช้ยาคุมกำเนิดจะฉีดวัคซีนได้หรือไม่ อันนี้ก็มีคำตอบมาจากราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยชัดเจน ยืนยันผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนทุกชนิด ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ได้ โดยไม่จำเป็นต้องหยุดการใช้ค่ะ เว็บไซต์ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย ได้ออกประกาศ 07/2564 เรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 และการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมน โดยมีเนื้อหาดังนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันทำให้การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนสำหรับบุคคลที่อยู่ในประเทศไทย รวมถึงสตรีวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งส่วนหนึ่งใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมน ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนก็มีหลายอย่างนะคะ เช่น ยาเม็ดคุมกำเนิด ยาฉีดคุมกำเนิด ยาฝังคุมกำเนิด และแผ่นยาปิดผิวหนังคุมกำเนิดค่ะสำหรับประเทศไทยของเรา การรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเป็นวิธีการคุมกำเนิดที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการตั้งครรภ์และมีผลข้างเคียงน้อย ยาเม็ดคุมกำเนิดได้รับการวิจัยและพัฒนาด้านความปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า 50 ปี ซึ่งราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย ก็มีคำแนะนำเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนดังนี้ 1. ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนที่มีเอสโตรเจนเป็นส่วนประกอบ ได้แก่ ยาเม็ด ยาฉีดคุมกำเนิด และแผ่นยาปิดผิวหนังคุมกำเนิด แต่ผลเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตัน ได้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ใช้วิธีการดังกล่าว อย่างไรก็ตามภาวะดังกล่าวพบได้น้อยมากในสตรีไทย และยังพบได้น้อยกว่าในสตรีตั้งครรภ์ซึ่งมีระดับเอสโตรเจนสูงมากตามธรรมชาติ 2. ข้อมูลณปัจจุบัน ซึ่งรวบรวมจากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในสตรีทั่วโลกและในประเทศไทย ซึ่งมีผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก ไม่พบว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันแต่อย่างใดค่ะ 3. ผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนทุกชนิด สามารถรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ได้ โดยไม่จำเป็นต้องหยุดการใช้ 4. ถ้าหากยังมีความกังวลใจ และต้องการหยุดการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมน ควรใช้วิธีการคุมกำเนิดอื่นๆมาทดแทนเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ โดยก่อนหน้านี้ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย มีการออกประกาศเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในสตรีตั้งครรภ์หรือสตรีให้นมบุตรค่ะ ระบุว่าจากการทบทวนการศึกษาขนาดใหญ่ของหลายประเทศทั่วโลก พบว่าสตรีตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อโควิด -19 มีความเสี่ยงมากเลยที่โรคจะรุนแรงกว่าคนทั่วไป แถมยังมีโอกาสต้องเข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยวิกฤตหรือห้อง ICU เพิ่มขึ้นด้วย ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดผลการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ เช่น ครรภ์เป็นพิษ เลือดแข็งตัวผิดปกติ ทารกตายในครรภ์ ทารกเกิดก่อนกำหนด ทารกน้ำหนักตัวน้อย ทารกติดเชื้อ และต้องเข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยทารกแรกเกิดวิกฤตสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น สตรีตั้งครรภ์จึงถือเป็นกลุ่มที่จะได้รับประโยชน์จากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เพื่อจะได้ลดการติดเชื้อ ลดการเกิดโรคที่รุนแรง และลดการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าข้อมูลด้านความปลอดภัยของการฉีดวัคซีนในสตรีตั้งครรภ์ยังมีอยู่อย่างจำกัด แต่เรายังไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าวัคซีนจะก่อให้เกิดอันตรายแก่สตรีตั้งครรภ์สูงกว่าคนทั่วไปนะคะ การฉีดวัคซีนจึงมีประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดจากผลข้างเคียงของวัคซีนค่ะ โดยราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยก็มีคำแนะนำออกมาว่า 1. สตรีตั้งครรภ์สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ ยกเว้นกรณีที่มีข้อห้าม เช่นมีอาการแพ้รุนแรงจากการฉีดครั้งแรก 2. ระยะเวลาที่ควรฉีดวัคซีนคือหลังอายุครรภ์ 12 สัปดาห์หรือ 3 เดือน 3. สตรีที่ให้นมบุตรสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ 4. วัคซีนที่มีใช้ในประเทศไทยปัจจุบันนี้มีอยู่ 2 ชนิด นั่นก็คือซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นสามารถใช้ได้ทั้ง 2 ชนิดเลยนะคะ แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าวัคซีนซีโนแวคนั้นมีอัตราการเกิดไข้หลังการฉีดน้อยกว่าแอสตราเซเนกาวัคซีนทั้ง 2 ชนิดนี้สรุปได้ว่ามีความปลอดภัยในการฉีดให้กับคนทั่วไป และมีประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกัน ในอนาคตอาจจะมีวัคซีนชนิดอื่นๆให้เลือกเพิ่มขึ้นด้วย 5. เราควรจะหลีกเลี่ยงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 พร้อมกับวัคซีนชนิดอื่นๆ ยกเว้นมีความจำเป็น การฉีดวัคซีนชนิดอื่นๆ ควรจะเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 สัปดาห์ หลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 การฉีดวัคซีนถือเป็นความสมัครใจ สตรีตั้งครรภ์ควรได้รับคำปรึกษาถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยของวัคซีนโดยละเอียดก่อนการตัดสินใจค่ะ และปิดท้ายวันนี้ เรามีข้อมูลเพื่อสุขภาพที่ดีจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขที่ได้แนะนำถึง 10 แหล่งอาหารที่หาง่าย ได้แก่ ขิง พริกหวาน แอปเปิล ฟักทอง ขมิ้นชัน มะเขือเทศ ธัญพืชต่างๆ น้ำมันมะกอก หอยนางรม และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่ถ้าหากเรากินเป็นประจำก็จะช่วยบำรุงปอดของเราได้ด้วย ซึ่งนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยให้ข้อมูลมานะคะว่าจากข้อมูลบทความวิชาการที่ทำการเผยแพร่ในวารสารต่างประเทศพบว่าการปรับวิถีชีวิตเช่นการงดสูบบุหรี่การออกกำลังกายรวมถึงการกินอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารสามารถช่วยเราป้องกันปอดและลดความเสียหายของปอดจากโรคหรือการติดเชื้อได้โดยแหล่งอาหาร 10 ชนิดหาได้ง่ายและเมื่อกินเป็นประจำค่ะก็จะส่งผลดีต่อการทำงานของปอดได้แก่ 1. ขิง ขิงเป็นสมุนไพรที่ดีต่อระบบทางเดินอาหารนะคะแถมยังช่วยต้านการอักเสบด้วย 2. พริกหวานค่ะ พริกหวานจะเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีช่วยต้านอนุมูลอิสระและทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้เป็นปกติ 3. แอปเปิล แอปเปิลจะมีใยอาหารวิตามินซีและมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย 4. ฟักทองมีสารอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพปอดหลายชนิดทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งแคโรทีนอยด์เบต้าแคโรทีนลูทีนและซีแทนทีน 5. ขมิ้นชันมีสารเคอร์คูมินเป็นส่วนประกอบหลักการศึกษาวิจัยพบเลยค่ะว่าการบริโภคเคอร์คูมินจะมีความสัมพันธ์กับการทำงานของปอดที่ดีขึ้น 6. มะเขือเทศ มะเขือเทศจะมีสารไลโคปีนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มของแคโรทีนอยด์ที่จะช่วยลดการอักเสบของทางเดินหายใจในผู้ที่เป็นโรคหอบหืดและจะช่วยในเรื่องของการทำงานของปอดในผู้ที่เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง 7. ธัญพืชเมล็ดเต็มที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือขัดสีน้อยเช่นข้าวกล้องข้าวบาเล่ข้าวฟ่างเป็นต้นก็ถือเป็นอาหารที่มีเส้นใยสูงแถมยังอุดมไปด้วยวิตามินอ e, ซีลีเนียมและกรดไขมันจำเป็นซึ่งถือว่าดีต่อสุขภาพปอดค่ะ 8. น้ำมันมะกอกเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเนื่องจากว่ามีสารโพลีฟีนอลและวิตามินอ e ที่ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ 9. หอยนางรมอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่จำเป็นต่อสุขภาพปอดได้แก่สังกะสีซีลีเนียมวิตามิน B และทองแดงและ 10. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เช่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ มีฟลาโวนอยด์ที่เรียกว่าแอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นต้น ทั้งนี้การกินผักและผลไม้เป็นประจำให้ได้อย่างน้อยวันละ 400 กรัมโดยแบ่งเป็นผักสุก 3 มื้อ มื้อละ 2 ทัพพีผลไม้ตามฤดูกาลวันละ 3-5 ส่วนจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคปอดเนื่องจากผักและผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆเช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D สังกะสีเซเลเนียมสารอาหารเหล่านี้จะมีส่วนช่วยสร้างภูมิต้านทานและเสริมสร้างการทำงานของเม็ดเลือดขาวให้สามารถกำจัดเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้ผักและผลไม้ก็ยังมีสารฟลาโวนอยด์ซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระซึ่งก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ปอดถูกทำลายได้นั่นเองค่ะ